เคล็ดลับเอาตัวรอดในยุค ad แพงนะคะนี่หน่อยบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยหลายคนมาทำ Facebook นะแล้วรู้สึกค่า ad แพงมากเลยนู่นนั่นนี่หน่อยบอกเลยค่า ad แพงมากแน่นอนเพราะคนเนี่ยเข้ามาในตลาด Facebook กันเยอะมาก ไม่ว่าจะด้วยวิกฤตหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่จำไว้บางคนบอกต้องเลิกเล่น Facebook แล้วต้องไปเล่นอย่างอื่น ประเด็นก็คือเวลาคุณขายของเนี่ยคุณควรขายในที่ที่คนเยอะ หรือคุณควรขายในที่ที่มีคน2-3คน แน่นอนคุณต้องขายของในที่ที่คนเยอะ เพราะฉะนั้นมันมีวิธีที่จะทำให้คุณไม่ต้องเสียค่า ad แบบฟรีๆหนึ่งอย่างที่หน่อยจะให้คุณไปเลยก็คือ คุณควรทำคอนเทนต์ซะคอนเทนต์ในที่นี้คืออะไร พอได้แล้วนะกับการโพสต์ขายโปรโมชั่น พอได้แล้วนะกับการโพสต์ขายอยู่นั่นแหละไม่มีอะไรเลยมีแต่โพสต์ขายโพสต์ขายโพสต์เข้าไปในกลุ่มขายอย่างเดียวพอได้แล้ว โลกนี้เบื่อกับการขายแบบนี้มานานมาก เพราะฉะนั้นคุณควรจะทำคอนเทนต์ที่แม้เขาจะไม่ซื้อคุณเขาก็ได้ประโยชน์จากการที่เขาได้ดูคุณ บางครั้งนี่หน่อยไม่ต้องยิง ad นี่หน่อยก็ขายได้เพราะอะไรเพราะนี่หน่อยใช้หลักการนี้ก็คือ ถึงแม้คุณไม่ซื้อนิดหน่อยเหมือนคุณดูคลิปนี้คุณไม่ต้องซื้อนิดหน่อยเลย คุณดูฟรีๆคุณได้ไอเดียไปทำได้ละหรือบางคลิปบางคนเนี่ยนะเรียนในคลิปฟรีของนี่หน่อยเอาไปสร้างรายได้ได้ มีอาชีพติดตัวมีรายได้ได้กันเยอะแยะมากมาย คุณต้องครองใจคนให้ได้ ด้วยการที่เขาไม่จำเป็นต้องซื้อคุณ คุณก็แก้ปัญหาให้เขาได้เลย แล้วนั่นแหละคือคอนเทนต์ในยุคนี้ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คุณต้องเก่งเรื่องนี้ก็คือสร้างคอนเทนต์ให้ win ทั้งคู่ทั้งผู้ให้และผู้รับ ถ้าใครที่แบบอยากเรียนทำคอนเทนต์นะนี่หน่อยบอกเลยหน่อยมีคอร์สหนึ่งที่โคตรจะแบบดีมากและนี่หน่อยก็ใช้มันเป็นคัมภีร์ของนิดหน่อยด้วย คือนิดหน่อย create มันขึ้นมาเพื่อเป็นคัมภีร์ให้กับบริษัทนิดหน่อย ให้กับหัวใจของการทำสื่อเลยอ่ะก็คือคอร์ส Content Unlimited นะเป็นคอร์สออนไลน์คอร์สนี้นิดหน่อยให้แบบจัดเต็มมากในแบบที่พอใครมาเรียนแล้วมันเหมือนหลายหลายคอร์สมารวมกันเพราะมันเยอะมาก แล้วนี่หน่อยบอกเลยว่าตามชื่อเลย Content Unlimited คุณจะทำคอนเทนต์ได้แบบไม่จบไม่สิ้นและได้หัวใจคนด้วย บางคนว่าคอนเทนต์เยอะมากแต่ไม่ได้หัวใจคนนี่หน่อยบอกเลยคุณก็ขายไม่ได้ ถ้าคุณจะขายได้มันต้องเป็นของถูกแบบนั้นนะคุณจะขายได้ แล้วนี่หน่อยไม่เชียร์ให้คุณทำแบบนั้น ถ้าวันนี้คุณจะเรียนรู้เรื่องการทำคอนเทนต์แล้วคุณทำให้มันดีไปเลย แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าอยากกลับมาซื้อของคุณอีกรักคุณอีก จริง ๆ แล้วจำไว้นะว่าคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นเหมือนหนึ่งทักษะหนึ่งที่คุณต้องฝึกตอนนี้ ถ้าวันนี้คุณยังคิดว่าเฮ้ยคุณทำไม่ได้ คุณไม่เก่งเรื่องนี้เลยนี่หน่อยบอกไม่เป็นไร การทำคอนเทนต์มันคือการฝึกทักษะใหม่ขึ้นมาเหมือนคุณกำลังฝึกพูดภาษาอังกฤษเหมือนคุณกำลังฝึกขับรถมันคือการฝึกทักษะใหม่ขึ้นมา แต่อย่าลืมว่าถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจทักษะนี้คุณต้องใช้ตลอดชีวิตนั่นก็คือการทำคอนเทนต์เพราะฉะนั้นอันนี้หน่อยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณต้องลงคุณดูคลิปฟรีของนิดหน่อยก็ได้ คุณก็สามารถที่จะเอาไปทำได้แล้ว แต่ถ้าคุณอยากใช้มันเป็นคัมภีร์ธุรกิจของคุณไปเรียนซะถ้าคุณไม่ลงตอนนี้ คุณก็ต้องไปลงตอนที่มันขึ้นราคาอยู่ดีโอเคไหมแต่ถ้าใครที่เป็นสาย business อยากให้นิดหน่อยมา consult ให้เลยเป็นแบบ private เลยว่าคุณควรทำคอนเทนต์แบบไหน อันนั้นก็จะมีเป็น private coaching ออนไลน์ด้วยคอร์ส Content Unlimited เนี่ยตอนนี้ 19,900 บาท แต่ถ้าใครที่ลงวันนี้นิดหน่อยให้ราคาพิเศษเหลือ 13,900 บาทสำหรับออนไลน์ แล้วเนื้อหาจัดเต็มมาก แต่ถ้าใครที่อยากลงแบบอยากเจอนิดหน่อยเลยให้นิดหน่อยช่วย consult ธุรกิจให้ด้วยช่วยแนะคอนเทนต์ให้ด้วยว่าควรจะเป็นแบบไหนถึงจะขายต่อได้ อันนี้จะมีเป็น private coaching นะคะ ทักมาได้ที่ Line @officemax ได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ